มัสมั่นแก้มวัว
เวลาทำแกงมัสมั่นเนี่ยคุณ Thermomix เนี่ยเขามาช่วยอะไรเราได้บ้าง
ช่วยเยอะมากในการคั่วเครื่องเทศบดสมุนไพร มันต้องละเอียดขนาดนี้
ครับ
โอเคแล้ว
โอ้ โอ้นี่คือมัสมั่นในตำนาน Thermomix ทำอาหารไทยได้หรือเปล่านี่ไงมัสมั่นทำกันเองเน้น
มัสมั่นแก้มวัว
มัสมั่นแก้มวัวมันดียังไงมันอร่อยตรงไหน
มันมีเครื่องเทศเยอะที่กลมกล่อมตัวเครื่องเทศของเขาเนี่ยมันสมดุล
เวลาทำแกงมัสมั่นเนี่ยคุณ Thermomix เนี่ยเขามาช่วยอะไรเราได้บ้าง
ช่วยเยอะมากในการคั่ว นะเครื่องเทศบดสมุนไพรเนี่ยของแกงมัสมั่นเนี่ยมันจะต้องหั่นแล้วก็ไปตากแดดแล้วถึงจะมาตำตรงนั้นน่ะมันนานแต่อันนี้เนี่ยเขาคั่วได้ไม่ต้องไปตากแดดแล้วเขาก็ปั่น
ครับ ถ้าไม่มีคุณ Thermomix เนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
แต่ตัวนี้ลดได้เยอะเพราะมันทำประมาณ20 นาทีก็เสร็จแล้วนะทั่วเครื่องทั้งหลายเนี่ย
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้คือลูกจันเทศอบเชย
อบเชย
ใส่ทั้งกิ่งเลยเม็ดในกวานขาวแล้วก็นี่คือการพลูนี่คือลูกผักชียี่หร่า
ถ้าปกติไม่มี Thermomix ต้องใส่เป็นตรงไหน
ต้องเอาไปคั่วในกระทะ
ครับ
จนมันหอมแล้วก็เอามาบดอันนี้ไอ้นี่ก็คั่วได้เหมือนกัน
ครับ
เอา1 นาทีก็แล้วกันเนาะ
ความร้อน
ประมาณนี้
105 องศา
ใช่
มันก็คั่ว
ก็ใส่ขนาดนี้
ของมันเงี้ยเหรอต่อไปคือปั่น โอ้ย
ไม่ต้องละเอียดขนาดนี้
ครับ
หอมไหม
หอม
ทีนี้ต่อไปเราก็จะต้องมาคั่วที่เหลือทั้งหมดนี่เลยเริ่มต้นด้วยตะไคร้หอมแดงกระเทียมข่านี่จะตัดความเฝื่อนรากผักชีนี่พริกเนี่ยจำเป็นต้องเป็นพริกแห้งบางช้างเดี๋ยวจะเห็นสีมันสวยมากเลย
ครับ หอมนะ
หอมมาก
อ๋ออันนี้คือถ้าใช้ครกตำนี่
หลายชั่วโมงมากกว่าจะได้แค่นี้เพราะว่าพริกบางช้างเนี่ยกว่าจะละเอียดเนี่ยนานเดี๋ยวเราจะได้ปั่นต่ออีกนิดหน่อยเราก็เติมไอ้ที่เราป่นไว้เมื่อกี้นี้
หลายชั่วโมง ป่นละเอียดเอามาเติมกับป่นหยาบ
ฮะ ป่นหยาบทีนี้เราก็ใส่กะปิ ใส่เกลือ โอเคแล้ว
โอ้
ทีนี้เราก็จะมาใส่กะทิเอาหัวก่อนที่มันเป็นครีมอยู่ข้างบนเห็นไหมแข็งเราเลือกได้ค่ะก็จะเอา105ประมาณนั้น
ทำให้ร้อน 105
ให้ขัวกะทิร้อนจัดเพื่อเราจะเอาเครื่องแกงลงไปคั่ว
โอ
นี่กำลังดีเห็นไหมฮะ
้ เดือดเลยอะ
เดือดกำลังดีที่เราก็ใส่อันนี้
ที่เราทำไว้
ที่เราทำไว้ต้องให้เขาเดือดอีกทีหนึ่ง
ต่ำกว่าจุดเดือดนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดเดียว
2 นาทีเองเนาะ
ใช่ เราก็จะใส่
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
เม็ดบัวค่ะแต่อันนี้นะคะที่คือเครื่องแกงอีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะใส่ทั้งเม็ดทั้งใบทั้งก้านใบกระวานลูกกระวานขาว แล้วก็ก้านพลู
แต่นี่เรามาซุยโอเคมีเนื้ออยู่แล้วมีแก้มวัวแล้วมีเครื่องแกงแล้วหลังจากนั้นเราจะทำให้มันสุก
น้ำตาลโตนดค่ะ
ฮะ
เพิ่มมะขามเล็กน้อย
ครับโอ้นี่คือมัสมั่นในตำนานหลายคนถ้าอาจจะถามว่า Thermomix ทำอาหารไทยได้หรือเปล่านี่ไงมัสมั่นทำกันเองเน้นยังไงต่อครับพี่เป้า
ก็เดี๋ยวก็เคี่ยวต่อไปก็เข้าข้นแล้วก็ชิมรสแล้วก็จบ